สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ I am in USA นะคะ คลิปนี้ สาม นาทีกับข้อสอบเล่าเรื่องค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เข้าสู่สงครามปฏิวัติอเมริกากันแล้วนะคะ American Revolution หรือว่า American War of Independence ก็คือสงครามของชาวอาณานิคมนะคะกับสหราชอาณาจักร โดยมีจอร์จวอชิงตันเป็นผู้บังคับบัญชาการทหารสูงสุด แล้วก็เป็นแม่ทัพที่นำทหารไปสู้กับอังกฤษนะคะ ในตอนแรกนะคะสหราชเนี่ยก็พ่ายแพ้ให้กับอังกฤษ โดยเสียนิวยอร์กกับนิวเจอร์ซีย์ไป จนจอร์จเนี่ยต้องนำทหารหนีหนาวไปตั้งค่ายที่วัลเลย์ฟอร์ด พอสะสมกำลังทหารได้นะคะ จอร์จก็บุกกลับเข้ามายึดเมืองคืนจากอังกฤษ แล้วในช่วงนี้นะคะก็มีการสู้รบกันมาโดยตลอด ซึ่งฝรั่งเศสเนี่ยคอยช่วยเหลือชาวสหราชอย่างลับๆนะคะ ในเรื่องของเสบียงอาหารแล้วก็อาวุธ สุดท้ายแล้วสหราชอาณาจักรเนี่ยก็ได้รับชัยชนะ หลังจากชนะสงครามแล้วนะคะ จอร์จวอชิงตันเนี่ยก็ลาออกจากแม่ทัพ เพราะว่าไม่อยากยุ่งเรื่องการเมืองค่ะ จนกระทั่งผู้นำ สิบสาม รัฐเนี่ยก็มารวมตัวกันอีกครั้ง แล้วก็ตั้งเป็นสภาคองเกรสขึ้นมา การรวมตัวกันนี้นะคะ เรียกว่า Constitutional Convention ก็เลยเป็นที่มาของคำถามว่า What happened at the Constitutional Convention ความหมายก็คือ เกิดอะไรขึ้นในที่ประชุมสภาร่างรัฐธรรมนูญ นั่นก็คือ the Constitution was written รัฐธรรมนูญได้ถูกเขียนขึ้นนะคะ โดยถูกเขียนขึ้นในปี เซเวนทีนเอทตี้เซเว่น ในเวลาต่อมาก็มีการลงนามจากสมาชิกสภาคองเกรสนะคะ ให้มีกระบวนการเลือกตั้งประธานาธิบดี โดยแต่งตั้งให้จอร์จนะคะ เป็นประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกา ซึ่งชาวอเมริกันเรียกกันว่าจอร์จคือ Father of all country ในช่วงนี้นะคะก็ยังมีเอกสารสำคัญอีกชิ้นหนึ่งที่เรียกว่าสารสหพันธรัฐ Federalist Paper นะคะ สารเนี่ยถูกเขียนขึ้นโดยผู้ใช้นามปากกาชื่อว่า Publius โดยมีอเล็กซานเดอร์แฮมิลตัน เจมส์เมดิสัน และก็จอห์นเจนะคะ เป็นคนเขียนร่างนี้ขึ้นมา ถามว่าเขียนสารเนี่ยขึ้นมาทำไม ก็เพราะว่าตอนนั้นนะคะสหราชอาณาจักรเนี่ยใช้ระบบการปกครองแบบ Article of Confederation คือการรวมตัวกันอย่างหลวมๆ ทั้งนี้นะคะต้องการจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่เพื่อให้ประชาชนยอมรับในรัฐธรรมนูญ นามปากกาของพระบิอัตเนี่ยก็เลยเป็นที่มาของคำขวัญของประเทศสหรัฐนะคะ คือ E Pluribus Unum เป็นภาษาละตินนะคะ หมายความว่าการที่รัฐต่างๆในช่วงก่อตั้งประเทศ สิบสาม รัฐ ตกลงที่จะรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว ความหมายนั้นก็คือ out of many one แปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือหลายคนรวมเป็นหนึ่งเดียว เป็นยังไงบ้างคะ ข้อสอบเล่าเรื่อง พอจะช่วยให้จำข้อสอบได้ง่ายขึ้นแล้วใช่ไหมคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ